สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผม New King Channel และวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ที่มีชื่อว่า ที่มีชื่อ map ว่า All Star นะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวกลัด กลัด6ดาว กัดนั่นเอง ตัวนี้ก็ โคตรเท่เลยครับ นี่นะครับโอ้โห ส่วนวิธีทำกัด6ดาวก็ตอนนี้ แค่ตัวสีดาวนะครับไหนวะ ว่ามันหายไปไหนแล้วเนาะ อ๋อ นี่ครับเจอแล้วนี่ไงใช้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ evo นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ใช้ตัวกิกกี้ในด่าน20นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวสีดาวตัวนี้10ตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ ส่วนเวลาใส่ตรงเอวก็ประมาณนี้นะ เท่แล้วพอเดินก็จะมีแสง แดงๆแสงตรงตามัน เท่มาก โอเคนะครับก็จะเริ่มรีวิวกันเลย แบบหนึ่งนะผมเดินไปตรงรีวิวก่อนนะ โอเค ปึ๊บ ใครอยากทำก็ลองทำดูนะครับตัวนี้ ตัวแบบก็โหดใช้ได้เลยนะครับก็ ไม่ได้กาก แต่ว่า ตัวนี้มันเป็นตัวที่ดีในแบบ แพทเก่าๆครับผม เพราะว่าแบบแผ่นนี้ก็ ตัวก็มันก็มีตัวแบบ แรงๆเยอะอยู่อะครับ มันก็โกงกันอะ ก็เลยแบบตัวเป็นแบบ damage เป็นล้านอะ6ดาวอะ ตัวนี้ก็แบบ damage แสนกว่าแบบก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ดีตรงตีติดเลือดแล้วก็สามารถตีแอร์ได้นะครับผม ดีตรงนี้แหละ ตรงอื่นไม่ดี damage น้อยด้วย แต่ไม่รู้ตีติดเลือดเท่าไหร่นะผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ ครับแต่ว่าน่าจะโหดอยู่ นะ ใครที่อยากลองทำดูก็ แล้วแต่ โอเคเข้ามาแล้ว ก็จะรีบวางเงินกัน อ๋อค้าง ไม่ได้ค้างหรอกแหลกนิดหน่อยโอเค ก็เดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวพอมีเงินเดี๋ยวผมก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับ โอเคพอ ตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเงิน เกือบเสร็จเลยนะครับโอเคนะครับผมก็ฟาร์มเงินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เงิน100,000 กว่าแล้วนะโอเค ก็เดี๋ยวเริ่มรีวิวกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอขายตัวนี้ก่อน โอเคนะครับก็ ก็จะวางตรงกลางเลยนะครับ ใช้เงินวางที่ 3,250 นะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ การโจมตี อย่างตึง เอามาดิ เอาไปเร็วๆเร็วๆ เดี๋ยวครับการโจมตี โอเคนะครับ อัพขั้นแรกก็ใช้เงินอัพที่ 2,000 นะครับ เพิ่ม damage อีก 1,500 นะครับ แล้วก็ เพิ่มระยะอีก 3 นะครับ ปุ๊บ เป็น skill เดิมอยู่เนาะ ก็ อัพขั้นต่อไปนะครับผม ใช้เงินอัพที่ 3,000 เพิ่ม damage อีก 2,000 นะ 2,000 ก็เพิ่มระยะอีก 3 นะครับ โอเค เอาใหม่ดิ เร็วๆ โอเคนะครับ อัพขั้นต่อไปก็ ใช้เงินอัพที่ 4,000 นะครับผม แล้วก็เพิ่ม damage อีก 2,500 แล้วก็ เพิ่มระยะอีก 5 นะครับ เปลี่ยน skill ด้วยนะครับ ปึ๊บ ยังเป็น LE ทรงโคนอยู่เลย เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> LE ทรงโคน LE โคนนะครับ มันจะเป็นรอบนี้ การพุ่งชน พุ่งแทงเข้าไปอย่างรุนแรง กระซวก โอเคนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงินอัพที่ 6,000 นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage อีก 2,000 แล้วก็เพิ่ม ระยะอีก 5 นะครับ ปึ๊บ กระซวก โอเค อัพขั้นต่อไปก็ ใช้เงินอัพที่ 6,000 เพิ่ม damage อีก 2,500 แล้วก็เพิ่มระยะอีก 5 นะครับ ปึ๊บ โอเค อัพขั้นต่อไปนี่แหละ โอเคครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงินอัพที่ 140,000 นะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage อีก 45,000 นะครับ แล้วก็ เพิ่มเวลาการโจมตีอีก 10 แล้วก็เพิ่มระยะอีก 10 นะครับ ปึ๊บ เป็น Circle LE นะ วงใหญ่มาก โอ้โห โจมตี 17 วิอ่ะ คิดเอาดิ นานไหมล่ะ โจมตีเร็วๆ เร็วดิ ไม่โจมตีวะ โอเคมาละ skill ยังไง พุ่งเข้าไป กระซวกสองครั้ง กระซวกสองครั้ง จบยังเนี่ย แล้วพุ่งขึ้นบน แล้วไงต่อ ฟาดลงพื้น โคตรตึง แล้วก็ ตีแอร์ด้วยนะครับ ใช่ ตีแอร์ด้วย โหดมาก ตีแอร์ด้วย ตีติดเลือดด้วยนะ ใช้เงินอัพที่ประมาณ เท่าไหร่วะ 16,000 มั้ง เขาค่ะ เมื่อกี้แม่เรียกนะครับ ก็เลยต้องตัดออก โอเคนะครับ ก็ ดีก็ประมาณนี้นะครับผม ตีแอร์ด้วย นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ buff นะครับผม buff เออร์วินนะครับ แป๊บนึงนะ แบบบิน ปึ๊บ ปึ๊บ damage ตันที่ 170,000นะครับผม 250นะ ได้ ก็ประมาณนี้นะครับผมกัด6ดาว ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเพราะว่าตอนนี้ผม ยังเป็น เด็กกระโปรงอยู่นะครับผม เป็นคลิปกากๆโง่ๆอยู่นะ ก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับไปแล้ว โทษทีที่ไม่มีคอมให้ทุกคนเห็น ไม่มีคอมไม่ได้เล่นในคอมเพราะผมแบบ ผมยังไม่มีตังค์นะครับผมอายุน้อยอยู่นะ ก็เลย จะมาหาตังค์นะครับจาก YouTube นี่แหละไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอเคนะครับผมก็ ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยพูดกี่รอบแล้วไม่รู้ โอเคนะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย